สาธุชนทั้งหลายในขณะนี้กำลังรับชมการถ่ายทอดสดพิธีกรรม ที่ศักดิ์สิทธิ์ในการบวชเนกขัมมะที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง เพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้าน ได้อนุโมทนาสาธุการก็ได้บุญด้วยแล้วก็ช่วย เพิ่มบุญกับผู้ที่บวช การบวชเนกขัมมะจะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองโรคภัยไข้เจ็บทุเลาเบาบางจางหายการเงินการทอง คล่องมือเทวดาคุ้มครองรักษา และตอบแทนคุณพ่อคุณแม่บิดามารดาเป็นกตัญญูกตเวทิตา เป็นเครื่องมือขับเคลื่อนขยับเขยื้อนให้มีความ เจริญก้าวหน้า บอกชื่อ
ชื่ออนันทพรยอดอุบลค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่กรุงเทพค่ะ
มาบวชเรื่องอะไร
แก้บนค่ะ
บวชเรื่องอะไรไว้
บนเรื่องขอให้ได้เงิน แล้วก็ขอให้ได้คน
ฮะ
ขอให้ได้เงินกับขอให้ได้คนค่ะ
ได้ทั้งเงินได้ทั้งคนเลย บวชด้วยกี่วันนะ
5 วันค่ะ
แล้วก็บวชวิสาขะด้วยนะ ท่านต่อไปจ้ะ
สมสมรพุทธโกษาค่ะ อยู่กรุงเทพ บวชเสริมบารมีตัวเองค่ะ
มาบวชเรื่องอะไร กี่วันเนี่ย
3 วันค่ะ
ท่านต่อไปจ้ะ
เบญ แซ่โค้วค่ะ มาบวชแก้บนค่ะ บนเรื่องงานค่ะ
อยู่ที่ไหน
กรุงสมุทรสาครค่ะ
ให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะ สมุทรสาครนะ เจริญนี่นะมีคู่คนเยอะนะ ท่านต่อไป
ดอกแก้วพุทธโกษาค่ะ บวชเรื่องแก้บนหนูจำไม่ได้แล้ว
บนจำไม่ได้
3 วันค่ะ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
สมุทรสาครค่ะ
มาด้วยกันเหรอมากี่คน สี่คนโอ้มาเยอะอีกเอาท่านต่อไป
ค่ะ สมทวินปานบ้านแพ้วค่ะ มาจากอำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครค่ะมาแก้บนค่ะ
บนเรื่องอะไรไว้
ตอนนั้นไม่สบายเกี่ยวกับเรื่องตาค่ะ ดี
แต่ตอนนี้สบายดี
ค่ะ ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ หลวงพ่อ
มาบวชกี่วันนะ
9 วันค่ะ
9 วันเคยมาบวชไหม
ยังไม่เคยมาค่ะวัด
แล้วใครชวนมา
เคยฟังวิทยุจากหลวงพ่อค่ะ
อะไรนะ
เคยฟังจากวิทยุที่หลวงพ่อออกอากาศก่อนนู้น
ฟังตรงนู้นมาเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้ยังจำได้ใจได้ ท่านต่อไป
ค่ะชื่อชัญญากุลชนะพินโยค่ะ บวชแก้บนค่ะ สะสมค่ะ
อยู่ที่ไหนอะ
ปทุมค่ะ
บวชกี่วันนะ
สะสม วันนี้รอบนี้มา2 วันค่ะ
สะสมนะ
ค่ะ
ท่านต่อไปจ้ะ
วนิดา กฐินทองค่ะ บวชแก้บนค่ะ 3 วัน
บนเรื่องอะไรไว้
ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุอะค่ะ
แล้วตอนนี้ขายดีแล้ว
ดีแล้วค่ะ
บนไว้กี่วันนะ
บนไว้เดือนหนึ่งค่ะ
เดือนนึงจะเหลือ แล้วบวชติดต่อกันหรือว่าบวช
ติดต่อไม่ติดต่อกันค่ะ
ทยอยบวชอยู่ที่ไหนเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
เอาท่านต่อไปจ้ะ
พิกุลทองแพมาจากโพธิ์ทองค่ะ
แล้วก็มาบวชเรื่องอะไรอ่ะ
มาบวชเสริมบารมีค่ะ
กี่วันนะ
7 วันจ้ะ
วันวิสาขบูชาด้วยนะ
จ้ะ
วันนี้วันสำคัญทางพุทธศาสนา ท่านต่อไปจ้ะ
ณฉัตรชัยบุญธนิตค่ะ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่กรุงเทพค่ะ
แล้วก็มาบวชเรื่องอะไร
ฝึกตนเสริมบารมีด้วยค่ะ
ส่งเสริมบารมีวิสาขบูชาด้วยนะ
ค่ะ
ท่านต่อไปจ้ะ
อรวรรณเพิ่มศรีค่ะ กรุงเทพค่ะ เสริมบารมีค่ะ
กี่วันนะ
3 วันค่ะ
ท่านต่อไปจ้ะ
นางสาวอริสาภูมิพักค่ะ มาบวชเรื่องแก้บน3 วัน
บนเรื่องอะไรไว้
ความรักการงานเงินทุกอย่าง
เรื่องเลยความรักด้วยเหรอ
ความรักเงินด้วย
ความรักแล้วก็เงินและอะไร
ค่ะแล้วก็ไปต่างประเทศ
สองอะ
ไปต่างประเทศ
ไปอยากประเทศอะไร
อเมริกาค่ะอยากไป
อเมริกาเหรอไปทำงานแล้วมีครอบครัวที่นู่น
มีแฟนคนเป็นคนอเมริกาค่ะ
เป็นคนอเมริกาเหรอ
ค่ะ
โอ้
บนไว้ว่าอยากไป
แต่ว่ามีพ่อแม่เป็นคนไทยนะ
คนไทยค่ะ
อ๋อคนไทย
ลูกสาวเป็นคนอังกฤษ
ก็ยังขอบใจที่ยังมาบวชวัดต้นสนได้
บวช3 วัน
บวช3 วัน
เป็นกรุงเทพค่ะ
ท่านต่อไป
พยอมฟักทองคำค่ะบวชแก้บน3 วันค่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
กรุงเทพค่ะ
บวชเรื่องอะไร
เคยขอเรื่องงานไว้ค่ะ
แล้วก็ได้งานดีแล้ว
ได้ค่ะ
งานอะไรบอกได้ไหม
ค้าขายค่ะ
ออกค้าขาย
ค่ะ
ขายอะไรเนี่ย
หนูส่วนใหญ่หนูของนำเข้าค่ะ
อ๋อก็ค้าขายดีก็ดีนะท่านต่อไปจ้ะ
สำอางรักภูมิจะมาจากสองพี่น้องบวชเสริมบารมี3 วันค่ะ
ท่านต่อไปจ้ะ
ประนอมโฉมนิดค่ะมาแก้บนให้น้องสาวน้องสาวไม่สบายตอนนี้หายแล้วค่ะ และ
อยู่ที่ไหน
อยู่สองพี่น้องค่ะ
เอามาจากสองพี่น้องเนี่ย
ค่ะ และเสริมบารมีให้ตัวเองให้ครอบครัวด้วยค่ะ
บวชให้ตัวเองด้วยให้ครอบครัวด้วยนะ
ค่ะ
ท่านต่อไปจ้ะ
ผมณรงค์ศักดิ์แดงอาจครับ อยู่อำเภอวังม่วงครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ บวชแก้บนครับผมเป็นโรคหัวใจพอดีแฟนกระบนไว้7 วันครับผมมาบวชแล้ว3 วันยังเหลือ4 วันครับ
แล้วโรคหัวใจหายดีนะ
เส้นเลือดหัวใจตีบครับ
โอ้หัวใจตีบ
ครับทำ
เส้นเลือดหัวใจตีบ
ครับทำบอลลูนแล้วครับ
อ๋อ
ใส่เส้นลวดครับ
อ๋อ ท่านต่อไปจ้ะ
สวัสดีหลวงพ่อค่ะ
ไอหันเข้าปากเลย
นมัสการนมัสการค่ะ นมัสการหลวงพ่อค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
หนู คำจิตกลอมสังมาจากอยุธยาค่ะ
แล้วบวชเรื่องอะไร
เสริมบารมีแล้วก็ตอบแทนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ค่ะ
บวชกี่วันเนี่ย
15 วันค่ะ
ติดต่อกันเลยนะ
ค่ะ
สาธุ
สาธุ